ก็สวัสดีครับต้อมฟิชออนนะครับผมเดี๋ยววันนี้มีสาระนะครับผมความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับผมสำหรับนาๆสาย DIY หรือสาย ชอบทำเองนะครับผมสำหรับนาๆนักยิงปลาที่อยากจะทำท้ายเองนะครับผมวันนี้ จะมาบอกเทคนิค เล็กๆน้อยๆครับสำหรับการวางแบบนะครับผมการวางแบบโดยเฉพาะทรงกำคอนะครับผมท้ายทรงกำคอทำยังไงให้คอเขาแข็งแรงนะครับผม มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมซึ่งไม่ยากนะครับผมเดี๋ยวผมบอกนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยฮะสมมุติเราได้ไม้แผ่นมาอย่างเงี้ยนะครับผมนี่ดูไม้แผ่นก่อน ให้เราดูที่ลายไม้ก่อนนะครับผมลายไม้หรือเสี้ยนไม้เนี่ยฮะเนี่ยมันจะเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นแนวยาวนะครับผม เนี่ย แล้วทีนี้ก่อนที่เราจะทาบแบบลงไปเนี่ย สมมตินี่เป็นไม้แบบเนี่ย อันนี้ผมวาดไปแล้วนะครับผม ให้เราดูเส้นลายไม้นะครับผมให้ ลักษณะของเส้นเนี่ย โดยเฉพาะตรงคอเนี่ยครับผมตรงคอเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่รับน้ำหนักนะครับผมแล้วก็เป็นส่วนที่อ่อนไหวแตกหักง่ายนะครับผมตรงเนี้ยให้เราพยายามวางเส้นไม้นะครับผมให้จากท้ายนะครับผมตรงนี้เรียกท้ายตรงนี้เรียกว่าคอตรงนี้เรียกว่ากระโจมนะครับผมให้ลักษณะเส้นมันพาดผ่านเป็นเส้นเดียวกันนะครับผมนี่ ให้เส้นผ่านตรงคอมันเนี่ยครับผมเป็นเส้นเดียวกันแล้วส่วนเนี้ยมันจะแข็งแรงนะครับผมพอเหลาออกมาเป็นทรงอะไรก็ช่างมันจะแข็งแรงเพราะว่าเส้นไม้อะมันไปในทางเดียวกันมันจะเป็นเหมือนไม้ชิ้นเดียวกันนะครับผมมันจะเหมือนเป็นท่อนไม้อย่างนี้นะครับผม วางอยู่อย่างนี้ ตรงเนี้ย ก็จะแข็งแรงนะครับผมอย่างตัวเนี้ยครับเรามาดูตัวอย่างอย่างตัวเนี้ยผมวางแบบไปเนี่ย นี่คือเส้นไม้นะครับผมนี่เดี๋ยวขีดให้ดูเลยนี่คือเส้นไม้พอผมวางแบบไปปุ๊บเนี่ยส่วนตรงคอ ตรงกระโจมและส่วนท้ายเนี่ยมันจะเหมือนเป็นไม้ท่อนเดียวกันครับตรงเนี้ยมันจะแข็งแรง นะครับ นี่ตัวอย่างตัวนึงนะครับผมนี่ บางทีเราวางแบบหลบมุมอย่างเงี้ยเนี่ยนี่ อันนี้ก็ได้นะครับนี่เส้น เห็นไหมฮะนี่เส้น ตรงนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับผมจุดนี้กับจุดนี้จุดนี้เป็นเส้นเดียวกันตัวนี้ก็ถือว่าวางแบบตัวนี้ได้นะครับผม อีกตัวนึงตัวนี้น่าจะชัด นี่ตัวนี้เห็นไหมฮะนี่ เส้นไม้จากกระโจมคอท้ายเป็นเส้นเดียวกันยาวจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้นะครับผมตัวนี้จะแข็งแรงเห็นไหมฮะ วิธีการซึ่งช่างหลายๆคนเขาไม่บอกนะครับผมอันนี้มันเป็นเทคนิค สำหรับงานไม้บางช่างบางคนก็หวงวิชาครับแต่ก็ไม่รู้จะหวงไม่ทำไมนะครับผมตายไปก็เอาไปด้วยไม่ได้เพราะฉะนั้น โลกเรามีคนเกิดขึ้นทุกวันนะครับผมเพราะฉะนั้นของเรื่องที่เป็นความรู้ก็อย่าไปหวงนะครับผม อาชีพใครอาชีพเรานะครับผมบางคนก็บอกโอ้ยมันเป็นเทคนิคช่างเขาทำมาหากินไม่ได้ผมไม่เชื่อนะครับผมบอกก่อนนะครับผม อย่างช่างที่หวงวิชาก็ถ้าคนที่เขาสอนคุณมาก่อนหน้านั้นเขาคิดเหมือนคุณนะคุณก็ไม่มีความรู้นะครับผม เพราะฉะนั้นเรารู้ เราก็ถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่นไปนะครับผมวิชาจะได้ไม่ตายจาก อย่างตัวนี้ อย่างตัวนี้ก็ดูเส้น ตัวนี้ผมก็วางแบบไปแล้วส่วนใหญ่ผมวางแบบไปแล้วนะครับผม เห็นไหม เห็นลายไม้ไหมเส้นไม้มานี่ผมก็จะวางแบบ จากนี้ส่วนนี้ส่วนนี้สามส่วนเนี้ยมันต้องเป็นส่วนเดียวกันฮะ คอมันถึงจะแข็งครับผมเนี่ยส่วนใหญ่ หลายคนที่ไม่รู้อาจจะแบบว่า วางแบบไปโดยไม่รู้ไม่อ่านเส้นไม้อะไรอย่างเงี้ยผมแล้วมันจะมาหักอย่างเงี้ย เช่นเขามาวาง สมมติเดี๋ยวนะ สมมติอะ ลายไม้มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาไป วางตัดอย่างเงี้ย เนี่ย สมมติเนี่ยเป็นลายไม้นะแล้วเขาไปวางตัดอย่างเงี้ย คอมันจะหักตรงนี้นะครับผมเวลาร่วงหรือกระทบแรงๆเนี่ยมันจะหักตรงนี้ เนี่ย เขาถึงพยายามให้วางเส้นไม้นะครับผมโดยเฉพาะกำคอให้มันเป็นเส้น ยาวจากท้ายไปหากระโจมผ่านตรงนี้ครับผม มันก็จะแข็งแรงโอเคนะครับผมนี่ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับนานาที่อยากจะทำท้ายใช้เองนะครับผมโดยเฉพาะทรงกำคออย่างนี้นะครับผมก่อนที่เราจะ วางก่อนที่เราจะตัดแบบเขียนแบบให้มัน ตัดกับลายไม้นะครับผมโอเคนะครับผมก็ไปลองทำกันดูนะครับผมเป็น เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมจากต้อมฟิชออน ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ